มันมีสารกันแดดบางตัวที่ทำให้ปะการังมันส่งผลกระทบต่อการฟอกสีของปะการังนะคะแต่แอนติโรสไม่มีเรื่องนั้น
อืม
อ่อนโยนต่อผิวด้วย แล้วก็ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
สามารถว่ายน้ำได้ แปดสิบ นาที
อ่า
โอ้โห
โดยที่กันแดดไม่หลุดแล้วก็ปะการังไม่ฟอก
อ่า
หนูจะ
กลับมา
เอ้ย
ดำน้ำเลย
ทำงานไม่ดำไม่คล้ำ
เออ
แล้วก็แล้วก็ว่ายน้ำกลับมาแล้วก็ทำ
ดีขนาดนี้ ว่ายกลับมาเติม
เพราะเราไปทำกิจกรรม adventure ใหม่
อืม
ดีขนาดนี้ต้องกดใส่ตะกร้าแล้วนะ
ใช่
ใช่ครับผม
ก็วันนี้มีส่วนลดเยอะแยะมากมายที่เราได้พูดไปหมดแล้ว ก็สามารถกดเข้าไปในแอป Lazada ได้เลย เราจะขึ้นไว้อยู่แล้วค่ะว่าลดเท่าไหร่ แต่ลดเยอะแน่นอน เข้าไปกดดูได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณพี่ก้อยมากหมดแล้ว อ่ะไหน พี่ก้อยอยากจะทดสอบอะไรทั้งสามคนไหมคะ
เอาละ
เอาละ
ตายแล้วเตรียม
bonus question
เตรียมตอบผิด
คำถามโบนัส
ให้พี่ก้อยทดสอบหนึ่งคำถาม
อ่ะพี่ให้ทุกคนพูดถึงข้อดีของแอนติโรสมาคนละหนึ่งข้อ
เอ้
โอเค
อ่า
ยดูรักอ่ะ
ได้ได้ได้เลย
อ่ะ
ใครเริ่มก่อน
หนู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 
เออ
ห้ามซ้ำกันห้ามซ้ำกัน
พูดก่อนพูดก่อน
ห้ามซ้ำกันด้วยอ่ะ
หนูชอบตรงที่มันเป็นครีมกันแดดที่รักระบบนิเวศ
โอ้หนูรักโลก
ตายแล้วยากคนตอบด้วย
ใช่หนูรักโลก
เราสายรักน้ำรักป่า
ใช่
โอ้สาว
น้ำ
รักน้ำรักป่าอ่ะใครคนต่อไป
สาวเมื่อกี้
ผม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 
อ่ะ
อเล็กเชิญค่ะ
รีบรีบ
ผมชอบที่มันกันทรายครับแบบว่า
อเล็ก
มัน
กันแดดพี่มีดีนะเยอะชอบกันตาย
ใช่แบบว่าไปทะเลแบบว่าถ้าแบบโดนทรายมันแบบทรายไม่ขูดออกไง
อ่า เอ
อ่า
อ่า
อเราเราเราชอบไปเที่ยวทะเลเหรอ
ใช่ ชอบครับชอบ
อ่า
ไม่ลงน้ำคือเล่นกับทรายโอเคโอโบค่ะชอบ
แต่ไม่ค่อยได้ไป
ผม
ตรงไหนคะ
ไม่ผมไม่ไปทะเลด้วยนะ
ชอบอะไร
อ่าผมผมชอบที่มันกันเหงื่ออ่าเพราะว่าเพราะแบบส่วนตัวเป็นคนแบบ
อ่า เหงื่อเยอะ
อ่ะก็แบบเต้นแล้วแบบเหงื่อเยอะอ่ะแล้วก็เหมือนแบบตอนเหงื่อเยอะแล้วมันมันก็จะยังอยู่กับผมไม่ต้องไปแบบอ่าล้างใหม่แล้วก็ทาใหม่อะไรเงี้ยก็แค่เอาทิชชู่มาซับ
อ่า อ่า อืมผ่านไหมพี่ก้อย
ผู้ปกครองปรบมือแล้วค่ะต้องให้ผ่านแล้วค่ะ
ก็คือยกคำตอบกันตายให้เป็นคำตอบที่หนึ่งในใจ
กันทราย
ชอบเล่นกับทรายมากชีวิตนี้ฉันไม่เล่นอะไรแล้ว
เออ ชอบให้กันตาย โอเคได้วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ก้อยมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับกันแดดนะคะเดี๋ยววันนี้เราต้องส่งพี่ก้อยไปพักก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ก้อยค่ะมาแล้วมาถึงช่วงต่อไปเราบอกอย่างที่เราบอกแล้วว่าช่วงต่อไปเราจะมีให้จับสิบคำถามอ่าทั้งสามคน
อ่า
สิบคำถามเท่านั้นนะ
โอเคครับ
ถ้าจับเกินคือไม่ได้นะ
โบนัสในโบนัส
ไม่นะ
หยิบเกินอย่างเงี้ย
อเล็กทำอะไรเตือนพี่ด้วยอ่ะสิบคำถามเท่านั้น หยิบทีละคนแล้วกันเนาะให้ใครจะหยิบก่อน
เป็นอะไร
อ่ะพี่เล็กหยิบก่อน
โอเคครับ หยิบเลย
หยิบเลยไม่ไม่กลัวหน่อยเหรอไม่แบบอย่างนี้หน่อยเหรอ
หยิบเลยหยิบเลย
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะได้มาเดี๋ยวพี่อ่านให้ละกันแล้ว
ได้ครับ
ทั้งสามคนตอบ
ได้
อ๋อไม่ได้แอบ
โอ้โห ชอบมากกระดาษใหญ่เท่าไหร่ก็เหมือนเขียนเรียงความเท่านั้น ปกติละแบบพวกเราเราจะใช้เป็น Post-it เล็กๆ ก็จะเขียนสั้นๆ กินข้าวหรือยังวันนี้กินอะไรดี ชอบมากกระดาษใหญ่ทุกคนเขียนคุ้มมากนะคะ เขียนเป็นเรียงความมาเลย
โอ้ my god
โอ้
มาค่ะ ใกล้คริสต์มาสแล้วเด็กๆมี plan ทำอะไรช่วงคริสต์มาสหรือสิ้นปีหรือยังคะอ่ะตอบคำถามนี้ก่อน
อืมอืม
อืม
อ่ะใครก่อน
ใครตอบก่อน
ใครตอบก่อน
พี่ตอบก่อนก็ได้เออแผนว่าต้นปีอยากกลับบ้านกลับลำปางอะไรอย่างนี้ไปเที่ยวกับครอบครัว
อ๋อเอาเรา เราเป็นหนุ่มลำปางเหรอ
ใช่เป็นคนลำปางครับ
พูดเหนือได้หรือเปล่าเจ้า
พูดเหนือได้นิดหน่อยครับ
อะไรพูดไหนพูดสิสวัสดีทักทายเพื่อนเพื่อนๆทางบ้านสิ
สวัสดีครับ Alex นะครับ
เอ้ยน่ารักอุ้ยน่ารักมันเคยได้ยินเขาพูดปะคะ ไม่เค
ไม่เคยหรอก
ย ไม่เคยเลยเหรอ
เคยเหอะ
เคยไหม
เคย อ๋อเราเป็นหนุ่มลำปาง โอเคเราอาโปตอบเป็นภาษาเหนือลูก
ครับ หนูอู้บ่จ้างครับ
เออ
อะไรนะ เดี๋ยวพี่จ้างเอง อ่ะ ยังไงจ๊ะ
ก็อาจจะมีแบบว่าทำแบบพวกคอนเทนต์เกี่ยวกับคริสต์มาสถ่ายถ่ายเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่กับเพื่อน T-Pop บางคน
เราเป็นสายคอนเทนต์
ใช่ไปชวนครับ
อ่ะ
เอออันอันนี้คือแบบปีใหม่ใช่ไหมหรือว่า
หนุ่ม คริสต์มาสปีใหม่ได้หมดเลยคริสต์มาสก็ได้ปีใหม่ก็ได้ลูก
อ๋อคริสต์มาสใช่ไหม เออคือเหมือนปีใหม่เนี่ยคือคือผมอะไม่เคยแบบว่าเห็นหิมะแบบด้วยตาตัวเอง
อ่า
แล้วแบบว่าเหมือนผมก็บอกพ่อแบบอยากไป
ดีเวิลด์อ๋อพูดแล้วพูดแล้ว
เอ่อ ไป ไปสักประเทศไปสักประเทศที่แบบอ่าพูดได้ไหมญี่ปุ่นอะไปญี่ปุ่นใช่ปีใหม่ไปญี่ปุ่นแล้วแบบว่าพ่อก็พาไปใช่แล้วก็จะพาไปเห็นหิมะอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรก
อ๋อ อ๋อ
อืม
คุณพ่อจะพาไปญี่ปุ่นเพื่อไปดูหิมะ โอเค อ่ะเขามี พี เอส หนึ่ง น้องๆเก่งกันมากเลย จะเป็นกำลังใจให้น้องๆเสมอ รอวันที่น้องๆได้เดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวนะคะ พี เอส สอง คุณพี่คนไหนคะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ยกมือนะคะ
เอาคุ้มเชียว
Happy Birthday ย้อนหลังนะครับ น้อง Obo ขอให้ปีนี้เป็นปีที่น้องโอโบมีความสุขมากๆ ไม่เจ็บไม่ป่วยมีรอยยิ้มในทุกวันรักน้องโบนะครับ
อ่า
คนไหนเอ่ย คนไหนเจ้าของคำพูดอ๋อ โอโบใหญ่มาก ขออนุญาตนะคะแองจี้ฉันชอบเขาหยิบพัดให้หน่อย โอโบตอนเด็ก
โอ้ย
นี่ อ่ะไปอาโปหยิบ อื
ขอลึก
มเอ็นดู นี่คือตอนเด็กเราหน้าตาอย่างนี้เหรอลูก
โอโบ
ใช่ใช่ครับ
เออหน้าตาน่าเอ็นดูนะ กล้องไม่จับฉันเลยอ่ะกล้องไม่จับฉันเลยอ่ะกล้องไม่จับฉันเลยอ่ะ ฉันจะโชว์พัดอย่างนี้
นะ
อ่านี่ ตอนเด็กโอโบหน้าตาอย่างนี้นะ เออโตขึ้นหล่อไหม
ๆจิ้มลิ้ม
หล่อ
มีตอนโตไม่มีตอนโตตอนโต
อ่า อ่ะตอนโตเป็นอย่างนี้อ่ะไหนทำท่านี้สิ
มันทางไหนอ่ะ อ๋อทางนี้อ่ะทางนี้
เออขออนุญาตวางตรงนี้กันนะคะเดี๋ยวปลิวอ่ะคนนี้เขียนสั้นหน่อย <laughs> เมื่อกี้เขียนคุ้มมากนะคะคุณพี่ ตอนนี้ทุกคนอินอะไรนอกจากร้องเต้นไหม เช่นเที่ยวกินดูการ์ตูนออกกำลังปลูกปะการัง
ฮะ
อ๋อคือหนูดูว่างไปทำอะไร
ใดๆอ่ะใครถามคำถามนี้ ไม่รู้ใครถามคำถามนี้คะ
ปริศนา
อ๋อคุณพี่อยู่ด้านนั้นอ่ะตอบสิว่าตอนนี้พวกหนูทั้งสามคนอินอะไรกันอยู่อ่ะอ่ะเราให้เขาฟังพื้นก่อนตอบ
อ๋อ
ฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้น
อ่ะ
อ่า
ก่อน
โอโบตอบก่อนลูก
ผมผมก่อนผมก่อน จะได้ไม่ได้โยนแย่ง <laughs> อ่าช่วงนี้บอกว่ามีเวลามากขึ้นนิดนึงผมก็เลยแบบว่าไปดูหนังบ่อยอะไรอย่างนี้
อ่า
ไปดูหนังแบบว่าเอ้ย
อันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวนั่นเสียงหนังเหรอหรือยังไง
อ๋อสีป๊อปคอร์น
โอเค
อ่าก็แบบว่าจะไปดูหนังแบบกับเพื่อนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่มีนอะไรเงี้ยก็ชวนดูไปดูบ่อย
อ่า เรื่องล่าสุดที่ดูเรื่องอะไรคะ
อ่า ไปดู Five Nights Five Nights at Freddy's
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดู Hunger Game
ชอบชอบที่บอกแหละ
แต่ว่า แต่ว่าก็ดูแบบหนังแบบย้อนหลังในแบบพวกเอ่อแอปโทรศัพท์อ่าต่างๆด้วยอะไรเงี้ยก็แบบว่า
อ่าแอปต่างๆอ่า ชอบชอบอ่ะตอนนี้คือกำลังอินกับการดูหนัง
คือผมแบบตอนเด็กๆคือผมไม่ค่อยได้ดูหนังอ่ะเออผมพลาดไปเยอะ
เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่โอเคเออไปดูนะว่างๆไปดูนะลูกนะ
ก็ใจเย็นได้เลย อ่ะอ่ะอ่ะ ได้เลย
โอเคโอเค
นั่นแหละ
ไม่เป็นไรลูกอืมว่างอยู่ตอนนี้ก็คือตอนนี้ Obo กำลังอินกับการดูหนังอยู่อ่ะพี่ Apo ล่ะคะ
โปกำลังอินกับช่วงนี้แบบว่าเพิ่งย้ายเข้าห้องใหม่ก็เลยอินกับการแบบแต่งห้องซื้อของแต่งห้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แบบแต่ว่าเยอะเกินไปหน่อยแบบซื้อทุกวัน <laughs> ช่วงนี้
กดเอาเนาะ
กดเอาแล้วก็เลยแบบแต่ว่าหนูตั้งนั่งต่อทุกอย่างเองเลยนะอันนี้อยากพูดใช่หนูนั่งต่อทุกอย่างเอง
อ่า ความภูมิใจก็คือตอนนี้อินกับการซื้อของเข้าห้องและต่อเอง
อ่า
อ่าไม่ชวนไม่มีเพื่อนมาช่วยต่อบ้างเพื่อนในวงอะไรอย่างเงี้ยเขาว่างแบบ
เขาไปดูหนังกันหมดแล้ว
นี่ไงเขาดูหนังบ่อย
พี่ไม่บอกพี่ไม่ได้บอกผมนะ
เขาดูหนัง ชวนแล้ว
อ่ะจริงเหรอ
เออ
ได้เลย
เอาละ
ยังนะ
อ่ะพี่ Alex
อ่าของเล็กไม่รู้ว่าเรียกว่าอินไหมอะแต่ว่าแบบช่วงนี้กำลังแบบว่ายุ่งๆกับการทำ final มหาลัย
อืม
ใช่ไม่รู้ว่าเรียกอินไหมแต่ว่า
อัน อันนี้เรียกไม่น่าไม่น่าเรียกอินเรียกว่าเป็นหน้าที่
หน้าที่ใช่ก็
ที่เราต้องทำ
ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่
อ่าก็คืออยู่กับสอบไปยังสอบใช่ไหมสอบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
final เขาปิดเทอมกันเมื่อไหร่อะลูกตอนนี้
เอ่อต้นเดือนธันวาจะปิดแล้ว
อ๋อก็เราจะปิดเทอมแล้วอ๋อก็เลยต้องไม่มีเวลาอินอะไรมากนอกจากอินกับหนังสืออ่านหนังสือสอบถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ไม่เป็นไรฝาก Obo ไปดูหนังเขาว่าง
ใช่ ฝากด้วย
ฝากผมได้พี่
เราก็ตั้งใจอ่านหนังสือไปเฮ้ยอะไรนี่อยู่ไหนอ่ะหยิบมา
ได้อยู่
หยิบมาเลย
เอาไปสิผมหยิบให้
ใช่หนูต้องหยิบแล้วลูก
นี่
อ่า
เห็นคำว่า Alex เลย
อุ้ย
ตัวใหญ่มากสามบรรทัด ถึง Alex ขอ wish list สามข้อที่อยากทำหน่อยค่ะ จะ support ตลอดไปเลยนะ คนไหนเอ่ย คุณคุณ
นี่
เอางี้เดี๋ยวให้ให้ตอบทั้งสามคนเลย wish list
ได้
อ่า
เวลาเวลาเหมือนเหลือเยอะ แต่จะให้ตอบไม่เป็นไรนะคะสามทุ่มจบไม่เป็นไรเนาะโอเค
อุ้ย
เฮ้ยบอกแล้วพี่สุเขตบอกแล้วว่าได้สามทุ่มนะคะ รอดูกันไปนะคะ อ่า wish list สามข้อให้พี่อเล็กซ์ตอบก่อน
wish list คือยังไงนะบอกว่า
เอ่อ
อยากทำ
โอโบคืนกล่องพี่พลอยบอก
อ๋อครับ
โอเค ข้อแรกอยาก
อย่าตอบให้เสร็จคุณเล่นพี่คิดให้
ก็ก็จริงนะผมอยากซ้อมให้เสร็จ
เอาจริงเหรอ
อ่ะอันแรกก่อนว่าอยากซ้อมให้เสร็จอ่ะ
อ่า
อันที่สองคือผมอยากเดบิวต์
อุ้ย
อันที่สามคืออยากเป็นความสุขให้แฟนๆทุกคนครับ
อุ้ย
อ่า
พระเอกมากเดี๋ยวนะแล้วเรารู้เราเราเฮ้ยถามเราหลอกถามดีกว่า ดูสิเราแล้วมีแผนหรือยังว่าจะได้เดบิวต์เปล่านะเร็วๆนี้เปล่านะ
อ่า
อ่า จะหลุดไหมนะจะได้จะได้เดย์เร็วๆนี้หรือเปล่า
อู
ทำไมหน้าแต่เราเลิกแล้วกัน้เรามีพิรุธนะ
ยังไม่รู้อะไรเลยไม่รู้เลย
ผมไม่รู้ผมไม่รู้อะไรเลย
ดูดูดูผู้ปกครองยืนอยู่ อ่ะก็คือสอบให้เสร็จ แล้วก็อะไรอีกข้อนะลูก
เดบิวต์ครับเดบิวต์
เดบิวต์แล้วก็
กำลังใจให้แฟนครับ
อ่าเป็นความสุขให้แฟนๆครับ
เป็นความสุขให้แฟนๆมีสามข้อค่ะอ่ะ Apo ล่ะ
เออให้ Obo ก่อนได้ไหม
เอ้ย
เอาได้ ได้เหรอเราคิดคิด
คิดไม่ออกเหรอ
จริงเหรอ
ไม่ทัน
คิดคิดไม่ทัน
เอ้าเออ
อ่ะ Obo สามข้อ
อ่า wish อะไรนะ wish list
เออใช่
Wish list
ใช่
wish list ได้ไหมครับ อ่ะตอนนี้อยากกินข้าวครับ
เออมีเป็นอะไรที่ใกล้ตัวมากชอบ
แล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วอยากนอน
ข้อสอง
ง่ายสุด
เออละข้อสามก็คือ เดี๋ยวอยากบอกว่าอยากทำคอนเทนต์เพื่อแบบให้ Fanclub ดูแบบมีความสุขอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็อยาก ให้ความสุขให้ทุกคน
อ่าข้อหนึ่งกับข้อสองดูเป็นอะไรที่ง่ายๆแต่ข้อสามดูแบบซึ้ง
ๆอืม ลึกซึ้งไง
กินแล้วก็นอนสมกับเป็นเด็กกำลังโตจริงๆกินเราก็นอนเรากินเราก็นอนแล้วก็อ่าเป็นความเป็นทำคอนเทนต์ให้แฟนๆมีความสุขอ่ามาถึงตาแล้วค่ะ
ครับเออก็
ตาเราแล้วจ้ะ Apo
อันแรกคืออยากทำสีผมครับ
นี่ทำไม
ถามยังถามถามใครยัง
เราอยาก เราอยากทำอ่ะพี่
อยากทำจัง
พี่ให้พูดเผื่อเสียงจะไปถึงแจ๊ดเอออยากทำสีอะไร
เอ้ย
หนูอยากอุ้ยไม่อยากพูดยังไม่อยากพูดเลยอ่ะ
เอาทำไมเป็นความลับด้วยเหรอ
หนูรู้สึกว่าอยากให้เราเซอร์ไพรส์ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดวันหนึ่งได้ทำ
หนูก็ตอบไปก่อนสีน้ำเงินสีเหลืองสีเขียวอะไรไปก่อนก็ได้
อ๋อ
ม่วงม่วง
หนูอยากทำ
สีลุ้งสีลุ้งมาเลย
เออ
สีขาวครับใช่อยากทำสีขาว
อ๋อ ก็คืออยากทำสีผมนะมีอะไรอีกข้อสอง
ใช่ครับ เอออยากเป็นร่มครับ
ทำไมอ่ะ
ใช่เพราะอยากเวลาที่ทุกคนฝนตกก็จะเป็นร่มให้ทุกคน
โอ้ย เนี่ยเขาถึงตอบคนสุดท้ายเขาคิดอยู่อ่ะข้อสุดท้าย
ขอบคุณนะ
ข้อสุดท้ายคืออยาก ไปอีเกียครับ อยากไปซื้อของเข้าบ้าน
มันมีซื้อของเขาห้อง wishlist ตอนนี้ใกล้ตัวอ่ะโอเคนะคะกับ wishlist ทั้งสามคน มา พี่ขยับให้เองลูกดูดูมันขี้เกียจขยับเดี๋ยวพี่กวนกวนให้อ่ะล้วงเข้าไป
โอเคครับ
ก็เลือกอันแรกอยู่ดี อ่าสามบรรทัด อยากให้น้องๆโพสท่าคนละสองท่าขอเวอร์ชันเท่กับน่ารักคู่กับกันแดด La Roche-Posay ค่ะใครคะใครใครใครโอ้คุณพี่ทำดีมาก มาค่ะเลือกเลือกสูตรที่ชอบสูตรที่ใช่แล้วโพสท่าค่ะ
โอ้ยอันนั้นของหนู
ใครเอาก่อน ไม่ต้องแย่งกันลูกเดี๋ยว อ่านะ เริ่มจากเท่ก่อนเท่ก่อน
โอเค
จับจับจับนะคะสามคนจะโพสพร้อมกันเลยนะคะหนึ่งสองสามเท่เท่
จริงเหรอ
เฮ้ยเท่อะ เท่กว่านี้อีกเออ
บอกเท่เท่นะภาพเดียวไม่ใช่ใช่ไหมหลายภาพ
โอ้โห
อ่ะ ไปข้อ แบบน่ารัก
น่ารักโอเค
น่ารัก
อืม
หนึ่งสองสาม น่ารักไหมได้ยินเสียง โอเคไหมคะคุณพี่น่ารักพอไหมคะ โอ้ย
โอ้ ได้อยู่แล้ว
ขอโทษค่ะ น่ารักน่ารักกว่าเดิมน่ารักกว่ากว่าเดิมนิดนึงนะอ่าโอเคปะ Apo ลูก
อ๋อตังอยู่แล้ว
ตาหนูแล้วจ้าเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวขอนับก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว
วนมานะ
เกิน อ่าสี่แล้ว
สี่ห้า
อ่านี่คำถามข้อที่ห้า
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
แล้วก็ผมต่อเหรอ
แค่นี้เป็นคำถามที่ดีอีกแล้วนะคะ อันเนี้ยตอบอันอื่นไม่ได้เลยอะแบบล็อกคำตอบมากๆแนะนำวิธีดูแลผิวหน้าหน่อยค่ะ
อ่า
คนไหนเอ่ยคนไหนเอ่ยอ่าพี่คนนั้น ชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรนะคะ โอ้พี่พลอยเป็นคำคำถามที่ดีมากแนะนำวิธีดูแลผิวหน้าค่ะตอบเข้าไปลูก
ตอบพร้อมกันเลยได้ไหมครับ
ได้สิ
หนึ่งสองสามทากันแดดไอ้แดด
ทากันกันแดด
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาใหม่พี่โอกาสให้ให้นัดกันก่อนให้นัดกันก่อน
หนึ่งสองสามทากันแดดครับ
ทากันแดด
ก่อนออกจากบ้าน
กันแดดของอะไรอ่ะ
ขออะไรขออะไร
La Roche-Posay ครับ
ครับผม
เออโอเคนะคะ ตอบอย่างอื่นไม่ได้แหละเอาจริง <laughs> อ่ามา Obo ลูก
อ๋อ
ตาหนูละ <laughs> มา
อยากอ่าน
ส่งอ่ะ
<laughs> อ่านได้ไหม
อ่านเองด้วยได้ ได้
อ่ะอ่ะพี่อ่านก็ได้
อ่ะ
กลัว
สี่บรรทัด อ่าคำถามนี้อยากถามว่าถ้าเลือกเพลงให้ Fanclub ได้คนละหนึ่งเพลงอยากเลือกเพลงอะไรเพราะอะไร
Limit Break ไหม
อ่า โอ้โห
คนละหนึ่งเพลงคนละหนึ่งเพลง
คนละหนึ่งเพลง ได้ยัง
ไม่
ผมได้แล้ว
อ่ะต่ออ่ะ Alex ต่อ
เดี๋ยวก่อน
Eternity ครับ
อ่า
นานๆไปนาน
อยากให้ร้องแต่กลัวเขาเก็บค่าลิขสิทธิ์ ร้องหลบลิขสิทธิ์ให้พี่ได้ปะ
ไม่ใช่เหรอ
เออหลบแบบร้องแบบ เออเพลงนั้นแหละ อ่ะ Apo
เออรักคุณเข้าอีกแล้วครับ ชอบเพลงนี้ด้วยส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นแบบเพลงรักที่ฟังแล้วมันแบบ
น้องดูไม่น่าเกิดทันเพลงนี้นะเอา
แต่หนูเคยแต่หนูชอบฟังนะชอบฟังเพลงนี้
อ่า
เพลงพิเศษ
แต่เพลงนี้เพราะจริง อ่ะ Obo คิดออกยังลูก
อ่า คิดคิดออกแล้วครับ <laughs> อ่า ทุกหวังว่าทุกคนจะยังไม่เบื่อนะครับ เราชอบ road trip ครับ
เออ
เฮ้ย จริง
เอ้าไม่มีใครไม่เชื่อเลย
เป็นเพลงนี้ไหนๆก็พูดมาแล้ว ขอสักท่อนได้ไหมไม่เก็บลิขสิทธิ์เนาะไม่เป็นของตัวเอง
ๆ ทุกคนทุกคน
หนึ่งเอาเต้นด้วยนะเอาเต้นด้วยนะ
ไม่ต้อง
เออ
หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องจัดกระเป๋า ก็แค่ก้าวออกไป ทุกๆเรื่องที่เกิดมันคือเรื่องใหม่ You gonna make it bro สิ่งที่เธอกังวลที่เคยแบกไม่ต้องเอามันไป เราจะออกไปลุ้นด้วยกัน
ภาษาด้วยเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจ ร้องอะไรล่างเฉย
ยังไม่จบเขาบอกว่าขอให้น้อง Obo สุขภาพแข็งแรงรอเจอวันที่น้องทุกคนเป็นศิลปินนะอ่าอันนี้ของใครเอ่ย อันนี้ค่ะ เอ๊ะเมื่อไหร่นะไกลยังนะ
หนูอีกสี่
สี่อะไรสี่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 วัน
คำไม่สี่คำถาม
อ๋อ
เอาผมจับเหรอ
ตามหนูแล้วค่ะ
ผมจับไปข้างล่างบ้างแล้วกัน
เออ
ข้างล่างสุดด้วย
ดีมาก เป็นโอ้โหอ๋อเขาถามสามคนเลย To Alex Obo Apo กันแดดอะใช้ลาโลสแต่ถ้ารักน้องโคตรๆต้องทำยังไงคะ คนไหนคะเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อคุณพี่คุณ
ต้อง
ต้องทำยังไงคะ
ต้องใช้ลาลม
บอกแล้วว่ากันแดดใช้ลาโลสรักน้องโคตรๆต้องทำยังไง
อ๋อ
ถ้ารักโคตร
ก็ต้องรีบกดใส่ตะกร้า
เลิศ เยี่ยมมากลูก อ่ะมา พี่ชอบตรงนี้แหละ พี่จะปิดไลน์แล้วเนี่ยพี่โอเคจบละ มา
โอ้
โอ้ชอบมาก ไม่ต้องอ่านอย่างนี้ด้วย ตัวใหญ่ดี
อ่า
ถูกตัวเขียนน่ารักมากเลยขอโชว์ อันนี้ของใครเอ่ย ของใครเอ่ยโอ้ยน่ารักมากเลยอ๋อ Obo โบ Alex Apo Obo อยากถามว่า morning routine ของสามอมีอะไรบ้างคะทำยังไงให้จึ้งขนาดนี้คะต้องจึ้งด้วยนะ
จริง
ขอท่าแบบจึ้งๆ คนละหนึ่งท่าทีค่ะ love love อุ้ยน่ารักมากเลยมึงก็น่ารักอ่ะ อ่ะ morning routine ของสามอมีอะไรบ้าง
ตื่นมาแล้วทำอะไร
ทำอะไรบ้าง
อ๋อ
ขยี้ต
อืม
แปรง
า
ได้ได้
ฟันอาบน้ำสระผม
ผมตื่นมาใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยครับ
เออชอบชอบตอนนี้เริ่มทำแข่งกันทำคะแนนแล้ว
แข่งกันมาได้เหรอ
Alex จบแล้วนะ Alex จบแล้วนะอ่า
เลยจบเลย
ผมปกติตื่นมากินน้ำครับกินน้ำน้ำสำคัญมากใช่
Apo
เฮ้ย
อ้าว
มือลั่นเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มือลั่น
หนูก็ใช้เหมือนกันเลยเนี่ย รู้เลยว่าหนูใช้จริงๆด้วย
อ่ะ Obo
ไอ้ต้องแบบอย่างเดียวเลยใช่ไหมบางทีแบบหลายอย่างก็ได้
ลูก ไม่ไม่บอกได้หลายอย่าง
อ๋อ
หนูจะเอาตั้งแต่ลืมตาตื่นเข้าห้องน้ำแปรงฟันอาบน้ำสระผมออกมาทำคะแนนได้หมดเลย
อ่ะตอนแรกผมตื่นใช่ไหมก็จะลืมตาใช่ไหม
เอาละ บรรยายละ
ลืมตาใช่ไหม แล้วเราก็หลับใหม่
อ่ะแล้วคนเนี้ยตัวเด็ดอ่ะตัวตึงเลยอ่ะ
เฮ้ย เราก็หลับใหม่ใช่ไหมแล้วเราเราตื่นมาใหม่อ่ะเราก็รู้ตัวแล้วว่าเราสาย
เออ
ทีนี้เนี่ย ทางเดียวที่จะแบบทำทุกอย่างทันอ่ะก็คือทาอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
เราสายแล้วไง ใช่แค่นั้นแหละ
เขามานะเอาจริงเขามาเนียนๆมาเรื่อยๆแต่เขามานะ
จริงจริง
อ่ะเมื่อกี้ใครจับนะ
หนูจับหนูจับ
อ่าแบบพี่ Obo
เอ๊ะหนูจับเหรอใช่ใช่
ใช่พี่จับ
พี่โอโบ
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
นี่ครับ
อ่ะคำถามสุดท้ายให้สามคนจับพร้อมกันแล้วก็รอเลยเลย
แต่ผมกัน
ชอบมากคำถามนี้สั้นดีมากวันนี้กินข้าวกับอะไรมาคะใครเอ่ยเหมือนขี้เกียจคิด
เฮ้ย
อ่ะตอบคุณพี่เขาว่ากินข้าวกับอะไรมาคะ
กิน กินอะไร
ไป
ข้าวเช้าเหรอ
กินอะไรวันนี้ไปกินวันนี้กินอะไรมาบ้างก็ได้
อ่ะผม ผม ผมกินข้าวเช้าของแม่ครับแต่ว่าผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรอ่ะมันมีข้าวมีไข่มีผักมีหมู
อืมอร่อย
แต่ผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ
มันผัดต้มผัดแกงทอด
แกงขี้เหล็กอ่ะ รู้จักปะเนี่ย
ไม่รู้
อ่า ผิดละ
ผมไม่รู้มันคืออะไรอะแต่ว่ามันมันอร่อยครับ
อ่าอ่ะกลับไปถามแม่แล้วบอกทวิตเตอร์ด้วยกัน
อ่ะ
<laughs>
อ่ะพี่พี่ต่อ
อ่าอา Apo กินอะไรมา
โปโปยังไม่ได้กินข้าวเป็นมื้อแต่ว่า วันนี้กินลูกชิ้นไปครับสองไม้
อ่ะ อ่ะ
กิน
คาดหวังแล้ว
สองไม้เองเหรอพี่
ของเล็กกิน กันแดดร้าน
อันนี้เดี๋ยวพี่ให้มาไลน์ได้พี่ให้มา
อ๋อ
ถ้าหนูจะกินกันแดดขนาดนี้เดี๋ยวพี่ให้มา
กัน
ตอบคำถามไงไม่ให้ตรงกัน
เราเล่นเราเล่นอเล็กกินเพิ่งกินไก่ทอดเมื่อกี้เลยตรงห้องนี้เลย
อ่
อ่า
ใช่
า โอเคนะคะ เป็นไอเดียสำหรับเย็นนี้นะคะ ก็อยากรู้ทำไมถึงเป็นพี่บักอะ แล้วทำไมคุณถึงเป็นพี่บัก
เพราะว่ามีเพื่อนที่มหาลัยเรียก
พี่บัก
ใช่ครับผมเพราะว่าบัคแลนเป็นแบบนามสกุลแล้วก็เพื่อนที่มหาลัยก็เรียกพี่บัคแล้วเพื่อนก็คนอื่นก็เรียกตามใช่
อ่า อ๋อ
ผมว่า
ก็เลยมาจากนั้น
ผมชอบนะผมชอบ
ก็เลยเรียกพี่บักก็คือไม่เรียกชื่อไม่เรียกอะไรไม่เรียกเรียกพี่บัก
พี่บัค
โอเคอ่ะพี่บักกับพี่โปทุกคนช่วยกันจับเร็วพี่บัก
นี่ไงอ่ะเธอเธอจับข้อมือฉันพวกเธอจับข้อมือ
เออสังฆทานไปลูก
อ๋อไม่ใช่แบบจับสามแผ่นใช่ไหมนึกว่าจับสามแผ่น
เอ้ยพี่ Alex มันจะมันจะติด
จับแผ่นเดียว
อันนี้
อ่ะมาอันนี้ถือว่าเขาจะร่วมกันนะคะคำถามสุดท้าย to ทั้งสามคนละกันเพราะคิดว่าเป็นคำถามที่ดีมากอีกเช่นกัน เห็นน้องหน้าใสมากๆ มีเคล็ดลับอะไรแนะนำไหมคะ อ่ะ เริ่มจาก Obo ก่อน โอ้โห
ผมใช้ทั้งหมดนี่เลยครับ ทีเดียว
บีบรวมกันบีบรวมกันแล้วทาเลย
ช่ำๆใช่ โอเคเอ้ยพี่ใช้มาละอันนี้ของ
อ้าว
อ่ะ
พี่ใช้กระดาษอันนี้แหละซับซับเลย
อ่ะ
เนี่ยยังไงเคล็ดลับของอะไรเอ้ยไม่ใช่ Obo
โอ้โห
Obo
เอาละไม่ไหวแล้วตอนนี้
ใช้กันแดด ไม่ไหวแล้วเลย ใช้กันแดด
ครับ
อันเดียวสี่สี่สูตรรวมกัน
ใช่ครับ
อ่ะ
สุดยอด
Apo
กันสี่ชั้น
ใช้กระดาษสำอ่ะพี่บัค
ผมก็ กินอีกแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้วดิ
อะไรอ่ะ
ชนะแล้ว
ผมก็ล้างหน้าครับผม
เออ
อ๋อ
ไม่มีได้ไงในตะกร้าก็ต้องกดอีกเยอะเลย
แค่นั้นเลย
ใช
กดได้อีก่เยอะเลยโถสี่ขวด
เออ
ต้องล้างพี่ต้องล้างหน้าให้สะอาดเพราะว่าพี่ทาอะไรพี่
เบลอเลย
อ่าอะไรอ่ะ
เอ้า
อันนี้พูดไปเมื่อกี้ว่า
โอ้โห
Alex จะได้มาแล้วนะไม่ได้มานะคะต่อให้กินก็ไม่ได้มาแล้วตอนนี้
ผมโยนให้สุดเลย โอ้โห
ช็อตเจอพี่บัคพี่บัคช็อตไปแล้วอ่ะก็น่าจะพอหอมปากหอมคอนะคะแองจี้ไม่ต้องงงพี่เขาไม่ได้ชื่อแองจี้แต่พี่เรียกทุกคนในห้องนี้ว่าแองจี้แองจี้มีเอ่อคำถามจาก X ไหมคะ
มีแบบคอมเมนต์ค่ะ มีคนบอกว่าอาโบถอดเหล็กแล้วน่ารักจังเลย
ว่า โอ้ยอันไหนยิ้มโชว์สิยิ้มโชว์
ไม่ชินจริง
ไม่ใช่เหมือนกัน
แล้วมีอีกไหม
น้อง Obo น่ารักมากยิ้มหวานสุบ
ไหนขอยิ้มสักทียิ้มให้กล้องหนึ่งที
ผมผมก็รู้สึกผมยิ้มตลอดเวลาอยู่แล้ว
เออ
มี
ไม่นั่นมันคำจี้นั่นมันคำจี้มันคำจี้
มีช็อตที่ผมหุบปากไหมอะหมายถึงแบบไม่ใช่ดิ ไม่ใช่หุบปากสิเขาเรียกว่าอะไรพี่ ปิดปาก
หุบยิ้มเหรอ
หุบยิ้ม
หุบ
ไหม
ยิ้มหวานไหนยิ้มหวานนี่คือ
ยิ้มหวานยังไงอะ
นี่คือยิ้มหวานเหรอ
ไม่รู้
ยังไงอีกแองจี้
ๆ Obo คุยเก่งขึ้นเยอะเลย เก่งมาก
นี
นี่เอ้าปกติหนูเป็นคนคุยไม่เก่งเหรอ
่
เอ่อ
พี่ดูแล้วพี่ไม่ใช่จริงเหรอเขาเป็นคนคุยไม่เก่งเหรอคะอ๋อเขาคุยเก่ง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เก่งขึ้นไงเก่งขึ้น
เก่งขึ้นจากวันแรกมากมากครับ
เก่งคือ อ่า
อะไรน่ารักมากจังอู้เหนือ
อู้เหนือเป็นฮักตัวหนา
เอ้ยเนี่ยดูว่าเขาชอบพูดพูดใหญ่เลยมีอีกไหมแอง
อะอะไรรักนะ
มีคนบอกว่าเหมือนมานั่งดูลูกๆเรียนหนังสือเลย
จี้ ใช่เหมือนมาเลี้ยงน้อง
พักแซโปมากเอาดีๆ
อะไรนะ
พักแซโป
หนูเหรอ
พักแซโป
พักแซโป
ฮักแซโป
ตัวผม
ผมพักอ๋อ
อ๋อ
น่ารัก
ผมสั้นแล้วโอเคไหม
มีอีกไหม
ผมไม่ชินจริงฟันพี่เนี่ย
ได้ทั้งได้ดูทั้งความน่ารักและความรู้เรื่องกันแดดด้วยพาน้องๆมาอีกบ่อยๆเลยนะคะ
ได้ค่ะ เพราะว่า Alex จะกินกันแดด
ใช่
ก่อนปิดไลฟ์เดี๋ยวให้ Alex กินโชว์
อุ้ย
ปิดไลฟ์กิน
กินโชว์
เออกินโชว์เลย
โชว์เลย
ผมขอบีบไปบีบให้
โอโบ โอโบเก่งนะรู้เรื่องสกินแคร์พอสมควรเลยอ่ะ
อ่าปกติเราสนใจเรื่องสกินแคร์อยู่แล้วป่ะ Apo
ใช่ครับใช่
เหมือนเลือกเอง
แบบว่า คือเหมือนช่วงมปลายก็จะมีเพื่อนที่แบบว่าศึกษาเรื่อง skincare อะไรพวกเนี้ยครับเวลาเรา
อืม
จะใช้อะไรก็ให้เขาสแกนเลยรู้เกี่ยวกับพวก ingredients อะไรอย่างนี้มากกว่า
อื
อะไรเป็นแบบว่า
ม
chemical อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราแบบบอกบอกเพื่อนๆในในในแบบในวงด้วยกันป่ะว่าอันไหนใช้ยังไงแนะนำเพื่อนบ้างไหม
จริงๆเพื่อนเพื่อนก็จะมีแบบว่าของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าถ้าอันไหนคิดว่าดีผมก็จะพูดเหมือนกันอย่าง
อย่างเช่น
อย่างเช่นกันแดดอ่า
เออ
แต่ว่าอันเนี้ยจริงๆผมบอกว่าโปใช้จริงๆแบบว่าใช้แบบใช้จริงๆจริงๆนะ
ใช่เพราะว่าเข้ามาถึงเขาก็บอกเลยว่าโปใช้ตัวนี้อยู่
จริงๆโปใช้ตัวนี้จริงๆใช่รู้สึกว่า
ผมก็ใช้ตัวนี้จริงๆเหมือนกัน
เออ
ผมก็ใช้
ตัวไหนเออจริง
อ่ะ ชนะเลย
เดี๋ยวผมกลับไปดูให้ แต่มันเป็นอันนี้แหละ
ๆอ่า หมดยังแองจี้พอกรุบกริบอ่าแองจี้ขี้เกียจอ่านแล้วตอนนี้แองจี้บอกอ่าสุดท้ายแล้วเราเดินเนินการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะให้ทั้งสามคนฝากผลงานหน่อยแล้วก็หรือมีอะไรให้ติดตามที่ไหนยังไงบ้างหรือจะเดบิวต์หรือเมื่อไหร่ยังไงอ่ะ
เอ้
หรือเปล่านะไม่รู้
ย รูป
เออ
อ่าก็ติดตามพวกเราได้นะครับที่เจ็ดช่องทางเจ็ดแปดเก้า Survival ครับแล้วก็พวกตารางงานอัปเดตต่างๆก็ติดตามได้ที่
Survival
Sun Music ครับ
อ่าแล้วก็ทุกช่องทาง ไอ จี ต่างๆของน้องๆนะคะทุกโซเชียล
ใช่ ปิงปิงปิง
ชื่อเดียวกันหมดเลย ไม่มีทำไม่ทัน
ไม่ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันโอเคแล้วก็อย่าลืมกันแดดลาโลสด้วยนะคะก็ถ้าเกิดขายดีอะไรดีก็อาจจะแบบมีมาอีกไม่น่าอย่างงี้ไม่รู้ยังไงก็ฝากลาโลสของเราด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามอมากๆเลยนะคะที่มาให้ความสุขกับทุกคนในวันนี้ทั้งในสตูแล้วก็ทีมหน้าจอสนุกไหมคะ
ทำไม่ทัน
สนุก
อุ้ยเสียงแผ่วมากเสียงเล็กดังกว่าอีกอะเสียงพักดังกว่าเพื่อนเลยสนุกไหมคะ
สนุ
อ่า
ก
แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามทุกช่องทางของ La Roche-Posay นะคะแล้วก็ฝาก follow official shop ใน Lazada ด้วยอยากให้เราพาใครมาอีกก็แชทมาบอกนะอยากให้พาสามคนมาอีกหรือพาเพื่อนเขามาอีกเยอะๆพามาทั้งวงก็แชทมาบอกกันได้นะคะ
โอ้
พี่จะเปิดห้องใหญ่กว่านี้อีกรอเลย
อ่า
ต้องนั่งเป็นหัตถจันทร์เลยแบบว่า
อืมนั่นสิ
เออเร็วมา
แล้วก็หยิบคนละกระดาษไป
พี่น่าจะเหนื่อยกว่านี้มากเลยพี่เหมือนเลี้ยงน้องว่าวันนี้อ่ะก็วันนี้น่าจะสนุกสนานเต็มที่สนุกไหมลูก
สนุกมากครับ
สนุกครับ
ได้ความรู้ไหม
ได้ความรู้ด้วย
ได้ครับ
เออพี่ให้ดูพี่บัคพูดเหนือวันหนึ่งนี้เตรียมต่อบ้านเอ้ยไม่ใช่ต่อบ้านต่อต่อต่ออุปกรณ์เข้าบ้าน
ต่อต่อบ้าน
ต่อบ้านเลย
ต่อบ้านเลยโอโบกลับไปนอนนะลูก
กินก่อนกินก่อน
โอเคสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ตา
เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ม่วนอยู่นะสนุกกันไหมเนี่ย
สนุก
สนุกไหมคะ
ผมสนุกมาก
สนุก
สนุกมากพี่ก็สนุกมากพี่บาสพี่บาสโอเคค่ะ เดี๋ยวจะต้อง อ่ะฝากฝากอะไรแฟนๆในห้องนี้ทิ้งท้ายหน่อยทั้งสามหนุ่ม
ก็
ฝากอ่าพี่เด็ก
โอ้พร้อมกันมาก
ฮะโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่มานะครับก็ ทุกคนน่ารักมากๆเลย แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา ไปเรื่อยๆเลยนะครับ พวกเราก็จะแบบคอยมอบความสุขให้ทุกคนเรื่อยๆเหมือนกันครับผม
อืมอ่ะพี่ Apo
อ่าก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับยังไงก็ฝากเลยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่อนข้างเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวดูแลสุขภาพด้วยครับสุขภาพใจก็ต้องดูแลนะครับ
อ่า
ทุกคนอย่าป่วยนะครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวจะพลาดสิ่งสำคัญอะไรแบบในชีวิตนะอะไรอย่างนี้ผมว่าไม่อยากให้ทุกคนป่วย แล้วก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับไปนอนเหมือนผม แล้วก็กินข้าวอร่อยๆครับ โอเค
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ได้ เด็กกำลังโต
ผมว่ากลับไปอ่าน อ้าวแล้วเอาได้จริงเหรอ
บ๊ายบายครับ
พี่บังพี่บังพี่บังพี่เบื่อพี่บัง พี่บังเนียนเหรอ พี่เอาให้
เจอกันนะครับ
ได้ครับ
กลับบ้านได้ดีนะ ได้ครับ ทุกคนด้วยนะอยู่ไหม
กลับบ้านดีนะครับทุกคนขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ